สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ javathailand.com Video Training นะครับสำหรับบทนี้นะครับ เราจะมารู้จักตัวหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าตัวแปร request นะครับ เดี๋ยวเราเซฟอีกตัวหนึ่ง เราตั้งชื่อไฟล์ว่า request.php นะครับ request นะครับ ต่างอะไรกับ post แล้วก็ get นะครับหลังจากเรารู้จัก get กับ post นะครับ get จะแสดงผลทาง URL นะครับ post ก็จะซ่อนนะครับ ส่วนเจ้า request เนี่ย request นะครับ ก็คือรับได้ทั้งสองแบบนะครับ คือบางทีเราไม่รู้ว่าเรารู้แต่ชื่อของตัวแปรตัวนี้นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ที่ส่งมามันเป็นแบบไหน หรือว่าบางที มันมีการส่งค่าแบบทั้งสองแบบมาเงี้ย เราก็ใช้ตัว request ได้นะครับ แต่หรือเราจะรับแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิด แต่ว่ามันเป็นทางเลือกนะครับ อีกเคสหนึ่งนะครับ เราจะมาดูด้วยกันว่ามันรับยังไงนะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดเรามีนะครับ slash level 2 slash request .php วงเล็บ name test อะไรแบบนี้นะครับ นี่คือการส่งแบบ get ส่วนนี้ก็คือการส่งแบบ post ส่วนตรงนี้คือ request นะครับ เราจะดูว่ามันรับได้ทั้งสองแบบจริงหรือเปล่านะครับ เรามาลองดูนะครับ เอาละ request.php นะครับ ส่งแบบ get โอ้แสดงว่ามันรู้จุดปัจจุบันแล้วนะครับ เราก็ทำการลบออก ถ้าจะทำแบบนี้เราต้อง http ด้วยนะครับ slash slash แบบนี้นะครับ เอาใหม่ refresh ไปที ส่งแบบ get นะครับ แสดงว่าตรงนี้ต้องไม่มีโค้ดนะครับ refresh ใหม่ คุณ test นะครับ นี่คือการรับแบบ get นะครับ คือจะส่งไปตาม URL แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะ set test เหมือนกัน เอาเป็น hello แล้วกัน hello นะครับ นี่การส่งแบบ post นะครับ แต่ URL ยังค้างอยู่เฉยๆนะครับ คือ request เนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัวแทนทั้ง post แล้วก็ทั้ง get นะครับ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่งง แต่ว่าถ้าเกิดเราจะแยกแยะโดยการรับแบบ post หรือแบบ get ในบทที่ผ่านมาก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ครับ ก็จบไปเท่านี้นะ